รองเท้าวิ่งสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับนักวิ่งที่น้ำหนักตัวเยอะกันก่อนนะครับ ว่าเขาต้องเผชิญอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวและก็แรงกระแทกนะครับ แน่นอนว่ายิ่งน้ำหนักตัวเยอะแรงกระแทกมันก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยถูกไหมครับ ทั้งส่งผลในเรื่องของหัวเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อด้านล่างนะครับ ที่จะต้องรับความตึงเครียดมากกว่าปกตินะครับ อันที่2นะครับคนที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ จะเป็นคนอุ้งเท้าแบนหรือเท้าล้มเข้าด้านใน แต่ว่าไม่เสมอไปนะ เพียงแต่ว่าคนกลุ่มนี้จะมีโอกาสมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าวิ่งที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ก็คือ 1 ต้องเป็นรองเท้าวิ่งที่ พื้นหนา support แรงกระแทกได้ดีนะครับ อันที่2นะครับก็ต้องเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความ stability พอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ อันแรกรองเท้าวิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือตัวนี้เลย Salming Recoil Prime นะครับ Salming Recoil Prime นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่ พื้นค่อนข้างหนานะครับนี่พื้นหนา character ของตัวนี้เนี่ยก็คือหนา นุ่มแล้วก็เด้งส่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น feeling เนี่ยก็จะ วิ่งสบายนะครับ วิ่งช้าได้วิ่งสบายเลยแหละนะครับ แล้วก็การตอบสนองต่อการก้าวจังหวะ toe off ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของ stability นะครับ ตรง heel counter ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น การวิ่งแล้วก็เท้าของเราเนี่ยมันก็จะเรียกว่าลงเท้าได้อย่างมั่นคงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวแรกที่แนะนำ Salming Recoil Prime นะครับ ตัวที่ 2 asics kayano 29 นะครับ asics kayano 29 เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งออกมาล่าสุดสดสดร้อนๆครับ เป็นรองเท้าที่ทุกๆคนรู้จักแหละว่ามันเป็นรองเท้า support ที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ Kayano เลยนะครับ เพราะว่ามีตัวเจลที่จะ support บริเวณส้นเท้าจนถึงกลางเท้าด้วยนะครับ นี่แล้วก็ character ของตัวนี้เนี่ยพื้นค่อนข้างที่จะหนาแต่ไม่หนาเท่า Salming Recoil Prime นะ มีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีความเด้งนะครับผ้า upper ก็ค่อนข้างสบายนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ มันคือส่วนผสมระหว่าง Torin กับ Clifton นะครับ มีความนุ่มแต่ว่าไม่ยวบนะครับ ตอบสนองดี ผ้า upper รู้สึกแบบกระชับสบายพรีเมียมเหมือนกับตัว Saucony Triumph นะครับ นี่ แล้วก็ส้นเท้าที่สำคัญส้นเท้าก็มีความแข็งเหมือนกันนะครับ ช่วยในเรื่องของ stability ของการลงเท้าได้ด้วยนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ Hoka Arahi 6 นะครับ Hoka Arahi 6 เนี่ยเป็นรองเท้า stability เหมือนกันนะครับ character ตัวนี้มีความนุ่มแต่ว่าไม่ได้นุ่มยวบเหมือน Clifton นะครับ ผมว่ามันเหมาะกับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะมากกว่า Clifton นะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ stability ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ช่วยประคองอุ้งเท้านะครับ แล้วก็ heel counter ก็ค่อนข้างที่จะ มีความมั่นคงแหละ มีความแข็งนะครับ นี่ วิ่งสบายนะครับสำหรับตัว Arahi นะครับมีรุ่นหน้า Y ด้วยนะครับ ตัวที่ 4 Topo Phantom 2 นะครับ Topo Phantom 2 เป็นรองเท้าวิ่งสำหรับคนอุ้งเท้าปกติ รูปเท้าปกตินะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพื้นโฟมมีความหนา มีความนุ่มนะครับ support แรงกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็ตัว heel counter เองก็มีความ stability เพราะว่ามีแผ่น TPU แข็งๆ บริเวณตรงนี้นะครับ ช่วยประคองข้อเท้าเหมือนกับ 3 รุ่นที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือตัว Topo นะครับอ้อและที่สำคัญตอนนี้ลด 40%ด้วยนะครับ เป็นรองเท้าที่ราคาคุ้มค่ามากนะครับ ตัวที่ 5 นะครับก็คือ Altra Torin 6 นะครับ Altra Torin 6 ไม่ได้เป็นรองเท้าที่หนาที่สุดของค่าย Altra นะครับ เป็นรองเท้าหนารองจากตัวที่หนาที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับมีความนุ่ม มีความสบายนะครับ มีความนุ่ม มีความสบาย support แรงกระแทกได้ดีนะครับ พื้นหนา 28มิลลิเมตรนะครับ เป็น Zero Drop นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ้า upper นะครับ ก็ค่อนข้างสบายนะครับ หน้าเท้ากว้างด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า heel counter เขาจะไม่ได้มีความมั่นคงเท่ากับ 4 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะมีความนุ่มๆอยู่นะครับ stability ก็จะน้อยกว่า 4 ตัวก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่ 6 นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Altra Paradigm 6 Altra Paradigm 6 เป็นรองเท้าที่พื้นหนาที่สุดสำหรับรองเท้าสาย stability สำหรับคนอุ้งเท้าแบนนะครับ อุ้งเท้าแบนอุ้งเท้าล้มเนาะแล้วก็การ support แรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับ พื้นหนา 30 มิลนะครับ หนากว่า Torin นะครับ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการประคองเท้านะครับ เพราะว่า heel counter เขาไม่ได้แข็งเหมือนตัว4รุ่นแรกนะครับนี่ก็เน้นในเรื่องของการประคองเท้าแล้วก็ความสบายนะครับ เพราะว่ามีตัวการประคองเท้าแบบตัวนี้นะครับ เป็น A-strap ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ช่วยประคองอุ้งเท้าแทนที่การดันเหมือนกับรองเท้ารุ่นอื่นๆ มันจะแตกต่างกันนะครับ นี่ อันนี้คือ Paradigm 6 นะครับเอาละครับ และนี่ก็คือ 6 รุ่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับ รองเท้าวิ่งสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะนะครับ ถูกใจรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ หน้าร้านอยู่สุขุมวิท 22 นะครับ search ใน Google ว่า Runnercart นะครับผมเจอ map หน้าแรกเลย หรือสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ทั้งทาง Shopee Lazada เว็บไซต์ ติดต่อทางแชทเข้ามาก็ได้นะครับ สวัสดีครับ